โอ้ไปไสน้อคือได้หิวคุหิวถังเลย
นี่นะหาเก็บ
ไปเลยครับ
หาเก็บหมาก ซูกินี่นะครับ
ใส่มาเบิ่งดูครับเขาเก็บหมากจั่งใด
มันบ่มีเนี่ยหมากต้นมันนั่นเบิดแล้ว ต้นมันเฒ่าเบิดแล้วครับ ต้นมันวายเบิดแล้วบ้านเราเขาเอิ้นวายเบิดแล้ว บ่ได้ครับ
ไอ้อันนี้เด้ไอ้หยังนี่หิวคุไป
เออ
หาเก็บอิหยังครับนี่
คือกันครับคือกันครับ
ใส่ล่ะหมากมันอยู่ไสล่ะครับ โอ้ย นี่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 
นี่มาครับ
นี่นี่
เอาอยู่บ่ครับซุมนี้
เอาครับเอางามงาม
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไปเอาได้เลยนะ
<laughs> เอา
นายเนาะ
มันงามอยู่
เว้ยเว้ยเว้ย
มันมันหน่อยยาเฟ่หน่อยงาม
นี่ครับนี่ครับ นี่ครับนี่นี่ครับ เพิ่นตัดไปแล้วบ่คือบ่มีหน่วยครับนี่
ไม่คือกำคือแต่คุณคุณมือบ่ <laughs> ครับแม่พี่น้องมาชมบรรยากาศ การทำงานยามมื้อเช้านะครับ
ครับยามเช้าครับ
นำทีมโดยหัวหน้าอาทิตย์นะครับผม
ครับบ่นำทีมพุ่นหรอครับ
ฝากช่องบ่
ฝากช่องนี้ด้วยครับ ลูกชาวนาแบบพอเพียง
ลูกชาวนาแบบพอเพียงนะครับผม
ครับฝากช่องนะ
ช่อง YouTube นะครับ
เกาะกระแสไปนำเพิ่นนี่ล่ะครับ
อุ้ยอย่าพางแห้งหลายมันหมากหลาย บาง <laughs>
หมามันไล่แล้วล่ะ บ่หยังหรอกครับ มันหมากเก่าแล้ว สวนเก่าแล้ว
เอ๊ะหน่วยนั้นบ่บ่
อู้ นี่ เอาไอ้นี่นี่
เอาอยู่บ่เนี่ย
เอาเอาหัวหน้ามันสิใหญ่มื้ออื่นน่ะ
ฮะ
มื้ออื่นสิได้ตัดหลาย
สุกินี่สุกินี่ นะครับ
หมายบ่รถนี่
เอาหรือบ่นะ โอ้ยหมากบ่งามว่ะ
งาม
หมาก แบบ ต้นมันแก่แล้ว
งามอยู่งามอยู่ ต้นมันแก่เลย
หมากก็ออก หมากบ่งามแล้ว มันใหม่ งาม
สุดร่องแล้วครับไอ้
ฮะ
สุดร่องแล้วบ่
ทดลองแล้วครับ
ในไลฟ์บันไดล่ะ เอ้ยหมากใหญ่นี่ก็ตัดบ่ครับนี่
สี่ห้าหน่วย ตัดเบิดครับ บ่ค่อยมีหมาก
โอ้ร่องนี่คือหลายแท้
ลายอยู่เด้ครับ
สองคู่เลย
ร่องลายอยู่เด้ครับร่อง
หมากหลาย
เดี๋ยวหาหน่อย อุ้ย
เฮ้ยสวัสดีครับ
เฮ้ย
อาริกาโตสมากเตะ
ซ่องซ่องพ่อซ่องติ
พี่เจอครับ
ครับพี่ตะคีเตอร์
เฮ็ดงานกับครีเอเตอร์ อันนั้นก็แม่น <laughs> อยู่พุ่น
กำลังออกดอกงามๆนะครับ
มามาพี่มาได้ได้สิสัมภาษณ์มา สิสัมภาษณ์มื้อนี้
ใช้มาสัมผัสเนี่ยให้ไกลเจ้าอยู่โดนสิบกว่าปีละ
นาย
เป็นไดในอ้ายมื้อนี้
เป็นไง
ปวดหลัง
ปวดหลังอยู่บ่
เป็นได
ปวดหลังอะเนาะ
ได้หลายปานใดนี่
คู่หนึ่งอะ
ได้คู่หนึ่ง
คู่หนึ่ง โอ้ย
เบิดล่อง
เพิ่นลองให้คู่หนึ่งมันย่างไก่บ่จัก เจ้าคือพากันได้คนละสอง
คู่หนึ่งเบิดล่องหลายจัด ตาสิไหล
หลายจัด
มื้อนี้มื้อนี้ประมาณนี้เนาะออกดอกจังซี่มื้ออื่นมาประมาณนี้บ่ เป็นไปได้บ่ คันว่ามื้อนี้ออกดอกจังซี่
แม่นครับนี่ครับมันสิไล่มาจังซี่เด้ครับนี่
เออคันสมมุติว่า
นี่ครับหนึ่งสองสามนี่
เออสมมุติว่าเออเออจังซี่เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นี่ครับหนึ่งสองสามนี่ครับ
ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งดูมันสิจังใดเออสมมุติว่าเออนี่
นี่มันจะเลี้ยงไปจังซี่เลยนี่
สมมุติว่ามื้อนี้มันส่ำนี่
ครับ
ส่ำตัวน้อยนี่เนาะ
แม่นครับ
มื้ออื่นมาสิสิประมาณนี้
บ่ที่เขาพี่เขาจะมาตัดอันมื้ออื่น เพราะว่ามันสิ
มื้อหมากเหลืองนี่นะ
แม่น
เป็นดอกนี่นะ
แม่น
มื้ออื่นมาส่ำนี้เลย
แม่น
ปาด
แดดร้อนเท่าใดแฮ่งไง แฮ่งเบ่ง
อื้อ ไปบัดนี้ครับสุดลองเลย
แฮ่งแดดร้อนแฮ่งเบ่งเอาเอาหยังไปบายเขาติล่ะ
แห้งเดือดร้อนแห้ง
แฮ่งไง
แม่งอู้นี่มีแต่หมากใหญ่ ขายบ่ได้ เก็บถิ่มเบิด นะครับ นี่แหละครับ ตัดเอาหมากงามๆประมาณใส่ประมาณพอดีพอดีนะครับ คันใหญ่เกินก็ ขายบ่ได้นะครับผม ซูกินี่ซูกินี่นะครับ งามๆ ไปนะครับผมสุดลองแล้วไปเริ่มลองใหม่บ้านี้ครับ กับทีมงาน สิบกว่าคนนะครับมื้อนี้ ปาดพ่อแม่พี่น้องครับ ใหญ่ขนาดเลยหน่วยนี่ เทียบกับมือผมนะ ใหญ่แล้วก็งามพร้อมครับ ใหญ่แล้วก็งามผ่านมาได้จังใดผู้ใดบ่เก็บเนาะ คันปล่อยไว้เรื่อยๆมันก็สิใหญ่กว่านี้นะครับ ปล่อยไปเรื่อยๆก็สิ อู้ ใหญ่ขึ้นเรื่อยแล้วครับ แต่นี่ก็ยัง ปาดหน่วยบักเอฟเลยครับ ไปมันใหญ่อยู่นี่แหละครับผม ไปนะครับ นี่แหละครับผมเวลาเราตัดเรียบร้อยแล้วเราก็มา
มาแพ็คนี่นะครับ
แพ็คใส่ตะกร้านะครับ
ใช่หนาเพิ่นหลายเดี๋ยวผู้สาวเขาสินำหาเด้อ
แพ็คใส่ตะกร้าเตรียมส่งลูกค้านะครับ
อยากใจพี่น้อง พอแล้วพอแล้วเราเฮ็ดงานอยู่นี่ไปไว้ดิปักหมุดให้พร้อม
แพ็คใส่ตะกร้าไว้เตรียมส่งลูกค้านะครับ สวยๆเถ้าแก่เพิ่นก็สิมารับเอา
อี
นะครับ
เบิดสวนได้เท่านี้
ต้องละคู่เนาะ
หมากหมากใหญ่
ต้องบ่พอคู่เนาะเอาไปตายเบิด
หมากใหญ่เกิน
ตายเบิด
มันตายเบิดแล้ว
บ่แม่น
ตายเบิดจังได๋คือถือคู่อ้อมอยู่
หัวหน้าหัวหน้าชายผสมยาพิษ
อีหลีใบหยอแล้วมันเป็นเสียราเบิดแล้ว
โบเกตูบ
โยอีเดีย
โบเกตูบ
โยเดียโอเคโอเค。